วันนี้ขอให้เข้มแข็งแม้เราจะเจอเรื่องแย่ๆ วันไหนที่ไม่ดีก็ให้ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ทุกๆวันคือการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆ สไตล์ฝนทิพย์นะคะ พี่น้องคะ เช้าวันนี้นะ มาเริ่มต้นในเช้าวันใหม่กันนะคะ ด้วยการส่งความสุข ความสวยงาม ความสบายอกสบายใจ กับงานของเราค่ะ นี่ค่ะ งานใหม่ที่จะเริ่มในตัวต่อไปนะคะ นี่ยังอยู่ในโหมดสีฟ้าอยู่ คือจะทำเสื้อฟ้าพลอยไพลินนะคะ เอ่อ ดอกไม้ก็พาทำแล้ว ก็จะทำตัวนี้ค่ะ เถาวัลย์ จะทำตัวงอ งอไปทางซ้ายนะคะ จะเรียกว่างอซ้ายนะ งอซ้ายก่อนละกัน ส่วนตัวนี้เราจะเรียกว่าตัวงอขวา คือเราจะเอาไอ้ตัวที่ม้วนนี่นะคะ ม้วนเข้าด้านขวา ส่วนตัวนี้ม้วนไปทางซ้าย เดี๋ยวจะพา พาทำตัวซ้ายก่อนนะคะ ตัวขวาเราจะทำ เอ่อ คลิปหน้านะ พี่น้องให้เราเตรียมไหมเลยค่ะ ไหมที่ใช้ประจำเลยก็คือ ไหมซัมเมอร์เบอร์สิบแปดหรือเบอร์ เอ่อ เบอร์สิบหกหรือเบอร์สิบแปด สองเส้นควบเหมือนเดิมนะคะ ตามสไตล์ค่ะ พี่น้องชอบแบบไหนจัดแบบนั้นเลยนะคะ ไม่มีข้อกำหนดนะ เอาที่เราสบายใจและเอาที่เราชอบเลยค่ะ ส่วนเข็มเนี่ยครูฝนจะใช้เบอร์ อ่า นี่ค่ะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะ ขนาดหัว แต่ถ้าพี่น้องใช้เส้นเล็กนะคะ ถ้าใช้สิบหกเบอร์เดียว เส้นเดียวก็ปรับขนาดเข็มลงไป ใช้เบอร์ยี่สิบก็แล้วแต่เข็มที่เราถนัดเลยนะคะ ขอเร่งเสียงนิดนึงลืมเนาะ อ๋อ อ๋อ ได้โอเค ค่ะ เราจะถักเป็นตัวตะขาบนะคะ ถักเส้นนี้ก่อนค่ะ เส้นตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าตัวตะขาบ สำหรับมือใหม่นะคะ เราก็มาเริ่มพร้อมๆกันเนาะ ให้เราม้วนเข็มอย่างนี้นะคะ ม้วนไหม แล้วก็ดึงล็อกไว้เป็นโซ่ที่หนึ่งนี้นะคะ แล้วก็ถักอีกหนึ่งโซ่ เป็นโซ่ที่สอง ทีนี้ให้เราจิ้มลงไปค่ะ จิ้มทะแยงนะคะ ทะแยงมาทางด้านซ้าย อย่า อย่าทะแยงลงไปแบบนี้นะ เดี๋ยวมันจะหลุดง่าย ทะแยงมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงมาให้เป็นคู่แบบนี้ นี่นะคะ ดึงลอดผ่าน พลิกกลับ อันนี้เดี๋ยวขอบอกกับสำหรับมือใหม่ที่อยากทำตัวตะขาบนะคะ ที่ยังทำไม่เป็น พี่น้องท่านใดที่ทำเป็นแล้วก็ทำต่อไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ พลิกกลับเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ให้ได้สองเส้นแล้วก็ดึง พลิกกลับมา สอดเข็มไปค่ะ แล้วก็ดึงลอดผ่านมาค่ะ ให้เหลือสองเส้นคู่แบบนี้ อ่า ทีนี้เราก็ได้แล้วไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ไม่รู้เป็นไรพี่น้อง เสียงรู้สึกมันไม่ค่อยจะมีพลังนะ <laughs> อ่า อ่า ไป ไปต่อนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆค่ะ เวลาเราพลิก เราพลิกแบบนี้นะคะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเราก็ทำไปต่อไปนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ เราถักต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าความยาวที่เราพอใจนะ ตอนนี้เรา ถัก เจ้าเส้นตัวตะตะขาบของเราเนี่ย มาได้ความยาวพอสมควรแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เรา เอ่อ ความยาวอันนี้เราสามารถที่จะกำหนดเองได้นะคะ พี่น้องว่าเราจะต้องการความยาวขนาดไหนนะ แต่โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้คืบกว่าๆนะคะ คืบของเราเนี่ยค่ะ วัดไป คืบกว่าๆ ถ้ามันสั้นกว่าหนึ่งคืบก็ไม่ มันจะไม่ได้นะคะ เวลาเราจะมา เวลาวางจะตีโค้งเนี่ย มันจะไม่โค้งสวย ก็จะใช้ความยาวประมาณสักคืบกว่าๆนะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ให้เราจิ้มนี่นะคะ ให้จับโค้งมา จากการโค้งตรงนี้เราก็กะพอประมาณนะคะ ด้วยสายตาของเราไม่ต้องนับ เราจะเอาโค้งใหญ่โค้งเล็กก็แล้วแต่เรานะ เนี่ยเราก็กะประมาณนี้ค่ะ โค้งอ่ะอันนี้เล็กไปก็ขยับมานิดนึง กะด้วยสายตาเราเลยนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่าน แล้วทีนี้เราก็จะมาจิ้มตรงนี้ทีหนึ่งนะคะ จิ้มแล้วดึงลอดผ่านมาแบบนี้ นะคะ ขั้นตอนตรงนี้จะ อันนี้นิดหนึ่ง แล้วก็จิ้มอันนี้ ดึงลอดผ่านมา เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วให้เราคว่ำลงค่ะ พลิก พลิกกลับอย่างนี้นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็จิ้ม จิ้มไปตามรอยของเขาเลยนะคะ โซ่หนึ่ง จิ้มดึงลอดผ่านแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จิ้มแล้วดึงลอดผ่าน ไปเรื่อยๆนะคะ อืม อันนี้ไม่ติด ไม่ติด เขาก็จะโค้งแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ไปต่อค่ะ โซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จิ้ม ดึง โซ่หนึ่งจิ้ม แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงลอดเลย ไปอีกนิดนึงค่ะ เราจะดูว่าพอประมาณ นี่นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น เป็นหัวตรงโค้งๆ อืม เรียกไม่ถูกเนาะ <laughs> ว่าเขาเรียกกันเถาวัลย์ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ พี่น้องยังคิดชื่อไม่ออกนะ เถาวัลย์อันเนี้ย อ่านะ เราจะไปต่อ เราจะทำกลีบ เกล็ดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะพันหัวเข็มนะคะ พันสองครั้ง เว้นไปหนึ่งช่องนะ ช่องตรงนี้มาช่องที่สอง นี่นะคะ แล้วก็ปล่อย อ่า ต่อด้วยโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอโซ่ห้าแล้วก็เว้นไว้หนึ่ง สอง ได้จิ้มโซ่ที่สามตรงนี้นะ จิ้มตรงกลางเลย โซ่ห้าก็จิ้มแบ่งครึ่ง ตรงกลางแล้วดึงลอดผ่านมาค่ะ เพื่อทำปุ่ม เราก็จะได้ปุ่มแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะพันหัวเข็มนะคะ พอหนึ่งคอ ลงในช่องนี้ทั้งหมดแปดหลักนะคะ อ่า หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่นะคะ พอเราได้แปดหลักแล้ว ให้เราเว้นตรงนี้ไว้หนึ่งช่อง มาลงช่องที่สองนะคะ X เลยค่ะ X แบบนี้นะคะ นี่เราได้หนึ่งกลีบ หรือหนึ่งเกล็ดแล้วนะคะ <laughs> เอ๊ะ คำว่าหนึ่งเกล็ด อ่า ได้หนึ่งกลีบแล้วนะคะ อ่า อันต่อไปนะ ก็ขึ้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้โซ่ห้าแล้วให้เราถอดเข็มออกมานะคะ ให้เรานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้จิ้มช่องที่สี่ นี่นะคะ แล้วดึงไหมมาค่ะ ดึงไหมผ่านมา ถักโซ่ห้าขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วให้จิ้มโซ่ที่สามนี่นะคะ ดึงลอดผ่านมา นะ เราได้แล้วนะ ไปต่อค่ะ พอหนึ่งคอลงในช่องนี้ค่ะ ช่องโซ่นี้นะ แปดหลักเหมือนเดิม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอเราได้แปดแล้วก็เว้นไว้หนึ่งช่องเหมือนเดิมนะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ลงช่องที่สอง X เลยค่ะ อ่า X หรือคอทอนี้นะคะ เราได้สองกลีบแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ โซ่ห้า สี่ ห้า พอได้โซ่ห้าแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ช่องที่สี่ ดึงมา แล้วก็โซ่ห้า จิ้มเลยค่ะ ดึงลอดผ่านมาเป็นปุ่ม แล้วก็พอหนึ่งคอลงในช่องนี้ทั้งหมด แปดหลัก เว้นไว้หนึ่งช่องแล้วก็ X โซ่ห้า สี่ ห้า จิ้มแล้วดึงลอดผ่านเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นต่อด้วยโซ่ห้า จิ้มทำปุ่มนะคะ ดึงลอดผ่านมา แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงในช่องนี้ แปดหลัก เว้นไว้ เนี่ยค่ะ เราก็ถักเกล็ดอย่างนี้ไปอีกนะคะ ตามที่เราต้องการ เราถักมาได้หลายเกล็ดแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวตัวเนี้ย เราจะต้องการแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาอีกกลีบหนึ่งนะคะ ส่วนท่านใดที่ชอบเยอะๆก็ได้นะ หรือจะชอบแค่ห้าเกล็ดไอ้ห้ากลีบ เรียกเกล็ดอีกแล้ว ห้ากลีบหรือเจ็ดกลีบก็ได้ หรือว่าจะจะเอาถึงสิบกลีบก็ได้ก็แล้วแต่ อันนี้เราเป็นผู้กำหนดเองนะคะ ต่อเติมแต่งเติมได้เลยนะคะพี่น้อง อ่า แล้วแต่ใจเราชอบเลยค่ะ เราชอบกลีบเยอะๆ เกล็ดเยอะๆเนี่ยเราก็ใส่ลงไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เว้นแล้วก็ X ตรงนี้ อ่า เราต้องการแปดกลีบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะโค้งงอแบบนี้ เวลาเราไปใส่ในตัวเสื้อเราก็มันก็จะสวย นี่นะคะ ทีนี้เราจะจบงานแล้ว เราจะจบไปด้วยกันนะ ไปพร้อมๆกันค่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องโซ่หนึ่งนะคะ ให้ดึงลวดผ่านมาก่อน และอันต่อไปก็โซ่หนึ่ง เหมือนตอนที่เราเริ่มต้นมาตรงหัวมันนะคะ นี่ค่ะ โซ่หนึ่งจิ้มแล้วก็ดึงลวดผ่านแบบนี้ไปจนสุดเลยนะคะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่หลุดเราจะทำแบบนี้ไปจนสุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจบงานพร้อมๆกัน ทำไม่ยากนะคะ เถาวัลย์อันนี้ทำง่ายค่ะ พี่น้องก็ลองดูนะคะ เนี่ยเราจะจบแล้ว ส่วนปลายไหมเดี๋ยวเราก็ตามเก็บทีหลังนะคะ ตัดไหมได้แล้วค่ะ จบงานแล้ว นี่ค่ะ เถาวัลย์ลายเกล็ดพญานาค อ่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ จำง่ายๆ นี่ มันเป็นเกล็ดๆนะคะพี่น้อง สวยดีค่ะ เนี่ยลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ เพิ่งคิดชื่อได้ ฉับพลันทันด่วน <laughs> เถาวัลย์ลายเกล็ดพญานาคนะคะ วันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขในการถักเถาวัลย์ลายนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ